สวัสดีครับวันนี้ร้าน RyuBikeBig นะครับเราพามาชมรถ Kawasaki Z สามร้อย ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ นี่รถเจ้าของมือเดียวด้วยนะฮะคันนี้ ชุดสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ สวยๆนะครับ เรามาดูเลขไมล์นะฮะ คันนี้มี book service ครบหมดนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับ แต่ดังปกตินะครับ ไฟสูงต่ำติดปกติหมดนะครับ off run ใช้ได้นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีปกติแต่ผมขออนุญาตไม่เบิ้ลนะครับ นะฮะนอกนั้นใช้ได้ปกติหมดนะครับ ไฟสูงต่ำ ไฟพาร์ทก็ใช้ได้ปกตินะครับ มาให้คุณผู้ชมดูสภาพอีกหน่อยนะครับดูฮะ ดูความใสครับ ชุดสีเดิมสวยๆเลยนะมีรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับผมทั่วๆไปเลยนะฮะ นะครับจะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อย นะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับรถอยู่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับซอยยี่สิบแปดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม หก มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งใดๆนะครับ เราวันนี้สวัสดีครับผม